สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรหัส บี ดี สามแปดเจ็ด นะคะ จะเป็น crop top sweatshirt บวก hood อันนี้นะคะจะเป็น เป็นเสื้อกันหนาวเนาะ ของผู้หญิงแหละใส่ได้แค่ผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายจะใส่ก็แล้วแต่นะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาวแบบเป็นแฟชั่นแนวครึ่งตัวนะคะ มีทั้งคอกลมแล้วก็มีทั้งมีหมวกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกัน
คุณอ่ะไม่ใช่ว่าคุณดูอ่ะคุณต้องเปิดขาย ใช่ไหม
เก็บ
ให้มันโทรมาถามความเปอร์เซ็นต์มาขาย ถ้าผู้ขาย คุณได้ สามสิบไหม
เก็บนะคะ
แต่มาโทรหา
เป็นงาน plus size มาเลยนะคะคุณคะ
เออ
นี่เป็นแบบประมาณครึ่งตัวเป็น
ขายขายไป
ประมาณนี้นะ มันไม่ได้แบบสั้นมาก
จบแล้ว แล้ว ใช่ไหม ลดมาแล้ว ลดแห่งความหมายเป็นยังไง ลดหน้าที่การขายเป็นยังไง
ประมาณนี้ โอเคได้ยินเสียงอยู่
ค่าน้ำมัน ถูกไหม
นี่ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะจ๊ะลูกค้า งานแบรนด์ก็มีปนมาเลย
แล้ว
ใส่ได้ ใส่ได้ หน้าร้อนก็ใส่ได้นะ ใส่เป็นแบบ เป็นเสื้อคลุมอะเนาะ แฟชั่น แล้วก็แนวแฟชั่นด้วยใส่กันแดดกันลมได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ชอบใส่เสื้อแขนยาว ผ้าไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้บางมากนะคะ ไม่ได้หนาไม่ได้บางมาก โอ้พูม่า โอ้สวยอะ สีขาว นี่คือข้างหลัง ข้างหน้าจะเป็นแบบเรียบๆข้างหน้าจะเป็นแบบเรียบๆ
ไม่รู้ว่าไม่ให้ด่านะให้เออพูดเฉยๆเข้าใจไหม ให้เรียนให้เรียนให้ไม่ได้ เออ วันนึงก็ยอมไปเรียนดี วันนึงไปเลี้ยงดูขวดขวดใช่ไหม สี่ขวดสามขวดเนี่ย เก็บ อันนี้เรื่องจริง
มันมีทั้งแบบเป็นซิปแล้วก็เป็นแบบคลุมอ้อย สวมหัวนะคะคุณลูกค้า มีทั้งเป็นแบบซิปแล้วก็เป็นแบบสวมหัว
ให้
เห็นน้องสตีฟอะ แต่น้องอยู่ กลางกลาง กลางกลางกระสอบ อ๋อ ของแบรนด์นะครับ งานแบรนด์ก็ได้หลายตัวแล้วนะ งานแบรนด์ก็ได้หลายตัวแล้วนะ อันนี้เพิ่งแบบเริ่มต้น บนบนกระสอบเอง เมื่อกี้เป็นแบบซิปเนาะ
เสร็จแล้วคือ
สีชมพู
นี่
อะไร
อืม
เป็นแบบซิป อาดิดาสนะคะตัวนี้ นี่นะจ๊ะเห็นบล็อกตัวน้อยๆ อาดิดาส อันนี้แก๊ปนะคะเป็นแบบ เป็นแบบเขาเรียกอะไร ผ้าขน
ที่ คนเรียนมา ที่ก็ไปที่
อันเดอร์อันเดอร์อันเดอร์ อันเดอร์สีฟ้าออก นี่นะคะ บางคนเขาไม่ชอบใส่แบบพวกเป็นเสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆเนาะผู้หญิง ชอบใส่แบบตัวแบบ ตัวเล็กแบบเนี้ย
โรงงานเยอะ
มันออกแฟชั่นนะ โอ้อาดิดาส
ลูกค้าตั้งแต่ไม่จากยาบุตรโรงงานเยอะ
อาดิดาสแบบตะโกน เป็นสีเขียวมิ้นท์
เดือน ถ้าท่านจะมีไปเกิด
อะไรไม่รู้แต่น่ารักดี
ในโลหะได้ห้าบาท ตัวละ ที่ให้
Sport bra เปิดไหมคะ Sport bra Sport bra เคยเปิดไปแล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่รหัส ฮู เค โฮ หนึ่งสองหกนะคะคุณคะ ขอดูรีวิวกับทางแอดมินได้นะคะ ฮู เค โฮ หนึ่งสองหก เคยเปิดรีวิวไปแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นป้ายนี้หมดแล้วนะถ้าเป็นป้ายคาน้ำเหลืองตอนนี้หมดแล้วนะคะทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B เนาะตอนนี้มีพร้อมส่งแค่รุ่นเดียวเลยรหัส ฮู เค โฮ หนึ่งสองหกนะจ๊ะ
ละ
กระสอบละ สี่พันเก้าร้อย บาทรีวิวมีแล้วนะคะทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอ ทักแชทหาแอดมินได้เลยจ้าถ้าหารีวิวก็เจอ
บอสดี
เป็นแบบซีฟ
เงินเดือนไม่มี เงินเดือนไม่
ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดพัดลมนิดนึงนะ ร้อนอ่ะ
เงินเดือนเงินเดือนไม่มีก็เงินเดือน เงินเดือนก็
แชมเปี้ยน
เสียค่าบ้านค่ารถ ค่ากิน บัตร ไม่ได้จ่าย
แชมเปี้ยนนะคะ มันก็จะมีทั้งสีพื้นเนาะ มีทั้งสีพื้นแล้วก็เป็นแบบ มีสกรีนนะคะมีสกรีนรูปภาพฟอนต์ตัวหนังสือ จามปุ๊บก็ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อขอบนะคุณลูกค้าเป็นเสื้อกันหนาวนะแฟชั่นครึ่งตัวนะ น่ารักนะ มีทั้งแบบคอกลมแล้วก็มีหมวกนะคะ อันนี้ของ Banana Republic
ก็เพื่อนมึงตัดสินใจแล้วมึงตามที่ไหน มันก็ไม่ใช่รู้ว่ามึงที่ไหน
ซี เค นะคะ ซี เค เห็นบอก ของแท้นะลูกค้าแล้วตรงชิปอ่ะ เขาก็พิมพ์แบรนด์นะ เห็นไหมไม่น่าจะเห็นหรอก โอ้ทำไมไปโชว์ตรงนั้นนะ ตรงแขน อันนี้ก็ ซี เค นะจ๊ะ อันนี้ก็ ซี เค นะ ซี เค เควิน เป็นแบบสีพื้น ลายทหาร อันนี้เป็นแบบกระดุมแป๊ก
เสื้อนี่สวย
สตีฟ น้องสตีฟ
โล
อันนี้ก็เป็นแบบแฟชั่นนะคะ น่ารักดีนะ ขอข้ามเมื่อกี้เป็นขนนะ น่ารักดีอ่ะ อันนี้เป็นแบบซิป
พูดอะไรอ่ะ หน้าหาเลย
ฮะ
หน้าหาเลย
ลูกค้าจองไว้เหรอ
อ่าอันนี้ของลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าถามว่า
หมดแล้ว
มีจะมาอีกเมื่อไหร่
ให้ข้างในเช็คให้ สีน่ารักสีชมพู อันนี้เป็นเสื้อผูก ไม่ใช่เสื้อเด็กนะคุณลูกค้าอันนี้มันเป็นเสื้อขอบนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบางท่านจะเข้าใจว่าเห็นมันตัวเล็ก
เพราะว่ามามา
โอ้คิววิน ลูกค้าบางท่านเห็นตัวเล็กนะจะคิดว่ามันเป็นแบบ มันเป็นของเด็กไม่ใช่นะจ๊ะเป็นแฟชั่นครึ่งตัวนะจ๊ะ เป็นเสื้อกันหนาวแบบแฟชั่นครึ่งตัวนะจ๊ะ เนี่ยแบบเขาใส่แบบเหมือนเสื้อ เกาะอก ข้างในเนาะแล้วก็แบบ อุ้ยสวยนะ อธิบายไม่ถูก เอาไนกี้ นี่น่ารัก มิกกี้ มิกกี้เมาส์ โอ้น่ารักดีนะ แชมปี้เอียน แชมเปี้ยน สวยอะ สวยนะลูกค้า นี่เป็นแบบซีฟ โอเคคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยโอ้อันนี้ทอมมี่ อันนี้ทอมมี่นะคะ เห็นไหม อ่ะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะรหัส บี บี สามแปดเจ็ด รหัส บี บี สามแปดเจ็ดนะคะของ Crop Sweatshirt บุกฮูดนะคะเป็นเสื้อกันหนาวแฟชั่นครึ่งตัวนะลูกค้าเสื้อกันหนาวแฟชั่นครึ่งตัวนะคะแบบนี้ มีทั้งแบบสวมหัวแล้วก็แบบ มีทั้งแบบสวมหัวแล้วก็ แบบซิปนะคะ คละไซส์ปนแบรนด์มาเลยนะ แบรนด์ก็ได้หลายตัวนะกระสอบนี้ โชว์กัน มิกกี้ อะไรที่สวย ไนกี้นี่ครับ เคลวิน อันนี้คร่าวๆนะให้ดูแบบคร่าวๆนะที่เห็นแบบผ่านๆตานะ ต่อไปนี้สตีฟและการ์ตูน น้องสตีฟน้องสตีฟน้องสตีฟ แล้วก็ตัวนี้นะคะอันนี้ก็เคลวินนะคะเป็นแบบสีพื้น เคลวินนะจ๊ะเป็นแบบสีพื้น อันนี้ก็เคลวินนะ เป็นสีพื้นแต่มีแบบ แบรนด์ตรงแขน บล็อก แชมเปี้ยน อาดิดาส ตอนนี้พูมา พูมา อ่ะ ลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะขึ้นรถตู้เดี๋ยวนะให้อีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้กระสอบละ สามพันห้าร้อย บาทนะลูกค้า ขายได้ตลอดทั้งปีนะ ผ้ามันไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บางขนาดเสื้อยืดนะคะก็คือเป็นผ้ากันหนาวแหละแต่ก็ไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บางมากนะคะ อ่ะคุณคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาซื้อด้วยนะคะ